สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่น้อง FC และทั้งหลาย
มาอีกแล้วสองตัวอีแม่ใหญ่
หักกฎหมายวีไว้ก็บ่ฟัง
หักกดเว้าวีไว้ก็บ่ฟัง
มื้อนี้กับผู้ขาแม่ยายหม่องพ่อใหญ่ทอง
มาคือเก่า
ชาแนล
หมดเวลาก็มาคือเก่า
ฮอดเวลาก็มาคือเก่า เอิ้นอีกแนวหนึ่งกะแม่ยายสังเวียนน้อยระฆังทอง มีกลอนลำมาต้อนมาฝาก
อันนี้ก็คือเก่า
มา
ซื้อพ่อใหญ่ทองทองกับทองคำทองแท้
ทองคำ
บ่ลอกบ่ดำจำนำบ่ได้
ไข่อยู่ดอก
ทองคำทองแท้บ่ลอกบ่ดำจำนำบ่ได้เพิ่นว่า
มื้อนี้ก็มีกลอนลำทำนองกาฬสินธุ์มาฝากพี่น้อง จักกลอนหนึ่งสักก่อนเนาะเอาพ่อใหญ่เป่าแคนให้ข่อยแหน่
ก่อนนะ
สิเอากลอนใดบัดติ
เอาเดี๋ยวนี้เลยบ่ ก่อนใด
เอากลอนไอ้
เอาแห้งเบี้ยเมี่ยงบ่
บ่ สิเอาฮั้วมีขาให้พี่น้องฟัง
ที่ โอ้
พี่น้องเพิ่นว่าอันแม่ใหญ่สังเวียน ข่อยมักมักกลอนลำกลอนแห้งโอ้กลอนไอ้ฮั้วมีขาพะนะว่าอ่ะ สิลำกลอนฮั้วมีขาให้พี่น้องฟังเนาะ แล้วมาบัดนี้แม่เอ้ยแม่ สัจธรรมจำเอาไว้อยู่ในใจอย่าได้เปลี่ยน พวกเขาเป็นนักเรียนเขาก็คงต้องฮู้โอ้ยครูเขาดอกสั่งมา แล้วเฮาเกิดเป็นชาวพุทธอย่าสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นเพิ่นเสียใจ มีศีลธรรมภายใน ให้ซื่อตรงเด้อคง เอ้ย พี่ เรื่องมันมีอยู่เต็มบ้านบ่แม่นเรื่องนิทานเรื่องชาวบ้านนี่ละพอ จังแม่นสมหลายเด้ง สมกับความเพิ่นว่าคนบ่มีเมืองพองของคนอื่นยังอยากได้เขาวาง ไว้ หันลักเอา เคยเห็นบ่น้อละพวกหมู่เจ้าอยู่ในข่าวทีวี ละผู้มีนามีสวนหัวยางเป็นเคยเห็นบ่ สังเวียนนาง ก็เคยเห็นมาแล้วแนวคนผู้คิดสัว ยางลอดแดนขั้นลอหัวเสาแก่ตายง่ายบ่เศร้า เห็นบ่มีผู้เอาใหญ่มองเก่าอยู่หมดปี หัวบ่มีแขนขามาอย่างเองนอเป็นได้ เที่ยวอย่าไปเมื่อละหน่อย คอนคอนดึงคอนคอนกล แม่นเจ้าเคยเห็นบ่ น้องพ่อโซนแม่โซนบ้านซุ้มคอยกระดังกันเอ้ย แล้วขอโทษเด้อ คันไผเป็นจังสันบ่ดีดอกให้เศร้าสา มันบ่พายเฮารวยหอดบางสวยสิตายจอย คนเกิดมา อายุเฮาบ่พอร้อยบัดยามตายได้ยังแน่มาจังไดไปจังสั้นแต่เลื่อนล่างเพิ่นกับเผาดอกพอเอ้ย ยามเฮาตาย บ่เห็นขึ้นมาเก้าเอาหัวให้หน้าสวน มวลสมบัติทั้งหลายแม่นลูกหลานเป็นคนใส่ ยามเฮาตาย คันเฮาดีเขากระทำนอบุญให้ก้าวไปได้แต่กิน บัดหาเขาให้พี่กินกะจุดเทียนเด้อถูกไตบัดยามแล้วความใส่ดิน อันความอยากของคนเฮา หากว่ามีหน้ามือสิ้นขี้ดินเพิ่นก็เห็นห่วงอยู่เด้อ อย่าให้เขานำทวงบัดหาเฮา นอตาย แล้ว และแนวสิ่งของเพิ่นห่วงห้ามอย่าใจซ้ำอยากหยาดแยงของคนแพงคันอยากได้หาเงินซื้อใจซื้อตรงเด้อแม่เด้อ มองจังเนือง หลักแดนโง่อยู่ลงคงเที่ยวใหญ่องค์มาติดหลัก ควรคิดด้วยมันคักบาปกรรมสินำตอง ยานขางอยานแขนจ้องนักขี้ดินจนหลังกองยามเจ้าของเพิ่นพ่อพันหาเรื่องดาประจาน เอาขึ้นเฮือนผู้ใหญ่บ้านหาคนถือคนผิด หัวหลักแดนมันเป็นผิดบัดหาสวยสิตายซ้ำ อย่าให้มันเป็นเรื่องน้ำลักแดนแค้นหัวยางไผ ผู้เหตุกะควรบาง มันบ่ดีดอกนาเอ้ย เห็นมาแล้ว บ่ แม่นสอนเห็นมาแล้ว บ่ โอ้ยนา โอ้ยน้องเอ้ย เอ้ย ละนา โอ้ย ข้อยบ่แม่นหยังดอก ข้อยฟังเสียงพ่อใหญ่ทองลาวเป่าแคน ข้อยซ้อมเบิ่งว่าลาวสิลงหม่องใด
ลงหน้าลงหลังซั่นแหละ
โอ้ย จักแม่นนานลงเนาะพ่อเนาะ ลำลงแล้วแคนก็บ่ทันลง ลาวเพิ่นเถียงข้อยเด้ว่าหาจังหนึ่งว่า มันบ่ตกห้องข้อยก็บ่ลงแล้ว มันว่า
แม่นตัวเนาะ ดนตรีบ่ตกห้องมันสิลงได้
ก็ตกห้องตกวางมาซะก่อนเพิ่นว่า ก็เลยว่า ก็ธรรมดาล่ะเนาะ
ธรรมดาตัว
นี่ล่ะ ยายหม่องใย่ทอง
กินข้าวบ่อิ่มก็บ่เซาเด้
ชาแนล ฝากแหน่เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คู่พระคู่นางนี่ล่ะ เพิ่นว่าคู่พระคู่นางคู่ขวัญ คู่สร้าง
รูปหล่อๆ นี่ล่ะ ที่หัวเหลี่ยมๆ
คู่สร้าง นี่ล่ะ คู่สม พ่อใหญ่ทองแม่ใหญ่หม่อง เอ้ย จะแม่น ขอบบุญขอบคุณพี่น้องเด้อ แฟนคลับ แฟนเอฟซี และทั้งหลาย บ่ว่าบ้านใต้บ้านเหนือ บ่ว่าบ้านใด ทางใกล้ทางไกล จังหวัดใดก็ตามเด้อ คันผู้ใดเห็นแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แม่นว่าเห็นผู้ข้าอยู่ช่องใดก็กดโลด แม่ใหญ่อันนี้
มากอกพุ่นมากอกพี้
พ่อวอนั่น พ่อวอหม่องหั้น พ่อวอหม่องนี้ หาอยู่หากินพี่น้อง แบ่งปันกันกิน ปันกันกิน บ่ได้ปันกินกันเนาะ เอา มื้อนี้ก็มีกลอนลำมาต้อนมาฝากส่ำนี้ล่ะ กลอนฮั้วย่าง ฮั้วมีขา
มื้ออื่นมีอีก กลอนพิเศษ
กลอนใด
จักแล้ว
บ่ <laughs> ปุ้ย พ่อปานเพิ่นฮู้จักนำเฮา
เอ้า
มื้ออื่นมี ฮู้จัก มื้ออื่นมีอีกกลอนพิเศษพะนะ พะนะ มิฉะนั้นก็ขอขอบคุญขอบคุณพี่น้องก็แล้วกันจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
<laughs>